สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูวันทนาพาหนูเก่งอีกแล้วนะคะ กับการอ่านหนังสือภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บทที่สิบสอง เรื่องประชาธิปไตยใบเล็กค่ะ ก่อนอื่นเรามาอ่านบทร้อยกรองกันก่อนนะคะ บทนี้บอกให้รู้ว่าคุณหนูควรทราบไว้ ประชาธิปไตยเติบโตได้ถ้าทำจริง กริยาของประธาน สภาพอาการ ยืนเดินวิ่ง เข้าใจใช้อ้างอิง อัมอัมไอ ไอไอไอ มาดูเนื้อเรื่องกันนะคะ ครูวรรณามีวิธีดูแลนักเรียนทั้งห้องเป็นอย่างดี โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่มควบคุมและตักเตือนกันเอง ในเรื่องระเบียบวินัยไม่ส่งเสียงดัง ตั้งใจทำงาน ให้ดาวหรือคะแนนแต่ละกลุ่มเป็นรางวัล ลดหลั่นตามพฤติกรรม กลุ่มใดที่มีคะแนนสูงสุดจะได้สิทธิพิเศษในการทำกิจกรรมอื่นๆก่อนใคร ครูวรรณาให้แต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มของตนตามความพอใจ แต่ละกลุ่มมีชื่อหลากหลายตามความคิดของสมาชิกแต่ละคน มีการถกเถียงตั้งชื่อตามที่ตนชอบ แต่ก็สามารถตกลงกันได้ตามเสียงสมาชิกส่วนใหญ่ จนกระทั่งมาถึงกลุ่มสุดท้าย สมาชิกเก้าคนในสิบคน เห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาโลมา มีเพียงต้นไทรเท่านั้นที่คัดค้าน ผมไม่เห็นด้วย ปลาฉลามดีกว่า เพราะมันว่ายน้ำเร็วกว่า ดุกว่าปลาโลมา ผมอยากได้ชื่อนี้ ต้นไทรทั้งพูดทั้งยกมือยืนยันความคิดของตนเอง เราว่าปลาโลมาเป็นปลาที่ฉลาดแสนรู้นะ เพื่อนๆให้เหตุผล ฉลาดกว่าปลาฉลามอีก เราไม่อยากได้ปลาปลาที่ดุๆมาเรียนหนังสือด้วยหรอก ต้นไทรไม่ยอมหยุด ยังยกมือประท้วงอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งครูวรรณาต้องเดินเข้ามา ตามระบอบประชาธิปไตย เรายอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล ในเมื่อเพื่อนทั้งหมดชอบชื่อปาโลมา ต้นไทรก็ต้องยอมรับ ถึงแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตาม สิ้นเสียงครูพูด ต้นไทรค่อยๆลดมือลง ยอมรับเสียงข้างมากตามคำแนะนำของครู การเลือกหัวหน้าห้องก็เช่นกัน ครูวรรณาให้โอกาสนักเรียนเต็มที่ในการเลือกผู้ที่เหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่นี้ มีการรับสมัครหาเสียง การหาเสียง และลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นักเรียนตื่นเต้นสนุกสนาน มีคนสนใจลงสมัครรับเลือกตั้งห้าคน แต่ละคนมีเพื่อนๆช่วยกันคิด ช่วยกันทำแผ่นป้ายนโยบายของการทำงาน เพื่อหาเสียง มีภาพผู้สมัคร ภาพ มีภาพผู้สมัครประกอบ แล้วนำไปติดไว้ตามมุมต่างๆ ทั้งในและนอกห้อง เมื่อถึงวันลงคะแนนเสียง ครูวรรณาให้โอกาสผู้สมัครทุกคนมาแถลงนโยบายด้วยตนเองอีกครั้ง เพื่อให้ผู้ลงคะแนนตัดสินใจว่าจะเลือกใคร ทุกๆคนจะสามารถทำงานได้สำเร็จต่อเมื่อมีความสามัคคี อยากได้คนดีเป็นหัวหน้า เลือกกันดาวหมายเลขหนึ่ง จุดเด่นเรียนเก่งเป็นคนดีมีน้ำใจค่ะ ถ้ารักความสะอาด มีระเบียบเรียบร้อย รักสงบ โปรดเลือกสุธีหมายเลขสองนะครับ ห้องเรียนจะสวยงาม แถวจะเป็นระเบียบ โปรดเลือกป่านแก้ว หมายเลขสามค่ะ ห้องจะสะอาดสดชื่นน่าอยู่ มีวิธีการเก็บกระเป๋าให้เป็นระเบียบ หมายเลขสี่ ใจถึงพึ่งได้ เลือกกันครับ ขอรับรองว่าหากดิฉันได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนแล้ว จะทำหน้าที่ของหัวหน้าห้องให้ดีที่สุด เต็มความสามารถที่ดิฉันมีอยู่ ขอบคุณค่ะ เลือกหมายเลขห้าปรียานะคะ นักเรียนเข้าไปกาบัตรลงคะแนนเสียง ภายในคูหาที่กั้นเป็นช่องเล็กๆหลังห้อง เพื่อเลือกผู้สมัครเพียงหนึ่งคน ตามนโยบาย และคุณสมบัติของผู้ผู้สมัครที่ตนพอใจ จากนั้นจึงนำบัตรมาหย่อนลงในกล่องที่เตรียมไว้ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนับคะแนนบนกระดาน กระดานนะคะ คนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นหัวหน้า คนที่ได้คะแนนรองลงมาเป็นรองหัวหน้า ผลการนับคะแนนปรากฏว่า หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสี่มีคะแนนเท่ากัน ครูวรรณาไม่ตัดสินชี้ขาดว่าใครควรจะเป็นหัวหน้า แต่ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาแก้ปัญหาเอง คุณครูคะ ตอนนี้เหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ ทำอย่างนี้ได้ไหมคะ ใครชอบนโยบายเบอร์ไหนก็เดินไปอยู่กับเบอร์นั้น แล้วนับอีกที นักเรียนคนหนึ่งเสนอความคิด ข้อเสนอนี้ดีมาก นำไปปฏิบัติได้ ครูวรรณาชมนักเรียนคนอื่นๆก็ยกมือรับรองเห็นด้วย จากข้อเสนอนี้ห้องเรียนครูวรรณาจึงได้หมายเลขหนึ่งเป็นหัวหน้า และหมายเลขสี่เป็นรองหัวหน้า ทั้งสองคนนี้จะเป็นกำลังสำคัญให้ครูวรรณาสามารถทำกิจกรรมต่างๆภายในห้องเรียนได้ด้วยดี กิจกรรมการเลือกตั้งครั้งนี้ เด็กๆเรียนรู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไร และแม้เป็นเด็กก็เรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตยได้ สำหรับวันนี้นะคะ ครูวันก็อ่านหนังสือภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บทที่สิบสอง เรื่องประชาธิปไตยใบเล็กจบแล้วนะคะ พบกับครูวันทนาพาหนูเก่งได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ